ขับรถไฟไปสุไหโกลกกันนะครับ เริ่มกันเลย งั้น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  ไปแล้วนะครับ ออกจากสถานีสุไหโกลกแล้ว รางสับเลยนะครับ ไปกันเลย ข้างหน้ามีสับรางนะครับ ไม่สับ เพราะว่าสับให้แล้ว <laughs> แต่รางติดครับ เพราะฉะนั้นถอยก่อน รางมีปัญหา อึ๊บ โอเคเสร็จเรียบร้อย ไปกันต่อ ไม่น่าจะเป็นที่รางแล้ว มันน่าจะเป็นที่อะไรสักอย่าง รางก็สับเร็ว น่าจะติดโค้ง อ่า น่าจะติดโค้งจริงด้วย เพราะฉะนั้นไม่ไปแล้วอีกรางนี้ เพราะฉะนั้นไปรางตรงดีกว่า